ต่อไปจะเป็นการสาธิตการตั้งค่านาฬิกาเพื่อสุขภาพ HCare Go ผ่านแอปพลิเคชันกันนะครับ ก่อนอื่นเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Run Me Fit นะครับ จากนั้นทำการเชื่อมต่อนาฬิกากับแอปพลิเคชันให้เรียบร้อย เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วจะมีการ sync ข้อมูลนะครับ รอให้ครบ 100% เมื่อ sync ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้แตะมาที่แท็บอุปกรณ์ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีการตั้งค่าต่างๆนะครับ มากมาย สิ่งแรกที่เราต้องตั้งค่าก็คือ การตั้งค่าการแจ้งเตือนนะครับ ตรงนี้เราแตะเข้าไป เริ่มต้นก็คือจะยังไม่มี การขออนุญาตนะครับ เราก็กดเปิดอนุญาตนะครับ แล้วก็ หาที่ชื่อแอปพลิเคชัน Run Me Fit นะครับ แตะเข้าไปตรงนี้ โทรศัพท์บางรุ่นจะไม่ต้องแตะเข้ามาอย่างนี้นะครับ เราสามารถกดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ระบบก็จะถามว่าจะอนุญาตให้มีการเข้าถึงการ แจ้งเตือนของเราไหม เราก็สามารถกดอนุญาตนะครับ จากนั้นก็กดกลับ กดแบ็กกลับมานะครับ จากนั้นก็จะมี เมนูนะครับ เป็นแอปพลิเคชันต่างๆ ให้เราสามารถเลือกเปิดหรือปิดได้ว่าต้องการให้แอปไหนแจ้งเตือนแอปไหนไม่ต้องแจ้งเตือนนะครับ อย่างเช่นข้อความ SMS ไม่อยากให้แจ้งเตือนเราก็ปิดได้ สายโทรเข้าไม่อยากให้เตือนเราก็ปิดได้นะครับ รวมทั้งแอปพลิเคชันต่างๆ Facebook Messenger WeChat Instagram Line เราก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ หรือว่าต้องการปิดทั้งหมดเลยเราก็สามารถปิดตรงนี้ได้ครับ ถ้าต้องการเปิดที่เราตั้งค่าไว้ก็เปิดตรงนี้ได้เช่นกัน นี่คือ การตั้งค่านะครับ ต่อมาที่จะต้องตั้งค่าก็คือจะเป็นเรื่องของหน้าปัดนาฬิกานะครับ ซึ่งหน้าปัดนาฬิกาอย่างที่บอกไว้ว่าเริ่มต้นมีอยู่2แบบก็คือแบบนี้กับแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราอยาก ดาวน์โหลดเพิ่มนะครับ เราก็จะมีนาฬิกาอีกหลายรูปแบบให้สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ หรือ เรา จะอัปโหลดเป็น หน้าปัดนาฬิกาส่วนตัวของเราก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวไปดูในคลิปแยกในถึงการสาธิตการเปลี่ยนรูป หน้าปัดนาฬิกากันนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการตั้งค่าเป้าหมาย ซึ่งก็คือ เป็นการตั้งค่าว่าในแต่ละวันเรามีเป้าหมายว่าจะเดินกี่ก้าวต่อวันนะครับ โดยเราสามารถตั้งได้นะครับ โดยปกติแล้วคนเราจะเดินประมาณ 7,900 นะครับ 5-7,900 นะครับ ซึ่งถ้าทำได้ประมาณนี้ก็ เขาบอกว่า สุขภาพก็จะดีแล้วนะครับ เมื่อเราเดินได้ครบสมมุติเราตั้งไว้ 7,900 นะครับ เมื่อเดินครบก็จะมี การเตือนนะครับว่าวันนี้เราสามารถทำได้ตามเป้าหมายแล้วนะครับ ต่อมาก็คือโหมดสปอร์ตนะครับหรือโหมดออกกำลังกายนะครับ อย่างที่บอกไว้ว่าเรามีโหมดออกกำลังกายทั้งหมด 16 โหมดออกกำลังกาย 16 ชนิดกีฬา แต่ว่าในนาฬิกาเราสามารถจะเก็บได้สูงสุด 4 ชนิดกีฬาเท่านั้น สำหรับใครที่อาจจะ ไม่ชอบโหมดการออกกำลังกายตั้งต้นที่มีอยู่ติดเครื่องมาสามารถมาแก้ไขเพิ่มหรือลบในนี้ได้นะครับโดยเข้าไปที่โหมดออกกำลังกายโหมดสปอร์ตตรงนี้ นะครับเริ่มต้น เราไม่ต้องการเอาอันไหนนะครับสมมติผมไม่อยากเดินป่าผมสามารถกด X ตรงนี้ออกไป แล้วก็เลื่อนหากีฬาที่ผมต้องการเช่นโยคะ ก็กดบวกเข้ามานะครับ โยคะก็จะขึ้นมาอยู่ใน4ส่วนข้างบนนี้ จากนั้นเรากดบันทึก นะครับ แล้วเราลองมาดูที่นาฬิกานะครับ ก็จะมี โหมดของ เดินวิ่ง ปั่นจักรยานและ โยคะตรงนี้นะครับ สำหรับการตั้งค่าต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการวัดอัตโนมัตินะครับตรงนี้ เมื่อเราเปิดนะครับตรงนี้ก็จะสามารถวัดค่าสุขภาพอัตโนมัติได้เลยไม่ว่าจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจหรือชีพจร ความดันโลหิตแล้วก็ออกซิเจนในเลือดนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะให้วัดอุณหภูมิอัตโนมัติด้วยก็สามารถเปิดตรงนี้ได้เช่นกัน นะครับซึ่งเมื่อเราเปิดไว้นะครับนาฬิกาก็จะทำการวัดให้เราทุกๆ15 นาที แล้วก็จะเก็บข้อมูลเอาไว้เมื่อเราซิงค์ข้อมูลกับมือถือนะครับก็สามารถมาดูค่าย้อนหลังได้นั่นเอง ส่วนใครที่อยากจะให้พลิกข้อมือแล้ว หน้าปัดนาฬิกาแสดงขึ้นมาเลยโดยที่ไม่ต้องเอามือไปแตะนะครับก็สามารถเปิดตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนว่าถ้าเราทำอย่างนี้มันอาจจะ มีการเปลืองแบตเตอรี่เพิ่มขึ้น ในระดับหนึ่งเพราะว่าบางครั้งเราเคลื่อนไหวนิดเดียวก็หน้าจอสว่างก็จะทำให้แบตเตอรี่หมดไวมากขึ้นนั่นเองครับ และนี่ก็คือการสาธิตการตั้งค่านาฬิกา HCare Go เบื้องต้นนะครับ